กับสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาทุกท่านและผู้ที่ถือบัตรคนจนรวมไปถึงประชาชนทุกกลุ่มนะครับ สำหรับมื้อนี้ทางช่องของเฮาก็มาพร้อมกับข่าวสารสาระและสิทธิประโยชน์ต่างๆของพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาและผู้ที่ถือบัตรคนจนรวมไปถึงประชาชนทุกกลุ่มนะครับ พ่อแม่พี่น้องครับก่อนที่จะไปรับฟังข่าวสารดีๆในมื้อนี้นะครับก่อนอื่นทางช่องของเฮาก็ต้องขอกำลังแรงใจจากพ่อแม่พี่น้องนะครับโดยการกดไลค์กดติดตามและอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งไว้ด้วยนะครับเพื่อทางช่องของเฮาได้มีข่าวสารใหม่ๆกับผมก็จะได้รีบมาอัปเดตให้พ่อแม่พี่น้องได้รับทราบเพื่อพ่อแม่พี่น้องจะได้บ่พลาดข่าวสารและสิทธิประโยชน์ต่างๆที่พ่อแม่พี่น้องควรที่จะได้รับนะครับ พ่อแม่พี่น้องครับสำหรับมื้อนี้นะครับทางช่องของเฮาก็มีข่าวสารนะครับความคืบหน้าล่าสุดนะครับสำหรับเงินช่วยเหลือค่าเก็บเกี่ยวและปรับปรุงคุณภาพข้าวไร่ละ หนึ่งพัน บาทครัวเรือนละไม่เกินยี่สิบไร่หรือรับสูงสุดครัวเรือนละ สองหมื่น บาทซึ่งปัจจุบันนะครับมีชาวนากว่า สี่จุดห้า ล้านครัวเรือนทั่วประเทศนะครับซึ่งตามมติครม.เมื่อวันที่ สิบแปด มิถุนายน สองห้าหกสาม ที่ผ่านมานะครับที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีเป็นประธานในการประชุมคณะกรรมการนโยบายข้าวแห่งชาติหรือนบข.ครั้งที่สองนะครับ ที่มีการเห็นชอบโครงการประกันรายได้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปีประจำปี สองห้าหกสามทับหกสี่ พร้อมโครงการคู่ขนานที่สำคัญนะครับชาวนาจะได้รับเงินช่วยเหลือค่าเก็บเกี่ยวและปรับปรุงคุณภาพข้าวไร่ละ หนึ่งพัน บาท ครัวเรือนละไม่เกินยี่สิบไร่นะครับหรือรับสูงสุดครัวเรือนละ สองหมื่น บาทซึ่งปัจจุบันอยู่ระหว่างการนำเสนอเข้าสู่ครม.เพื่อพิจารณาซึ่งความคืบหน้าล่าสุดนะครับของแหล่งข่าวกลุ่มเกษตรกรผู้ปลูกข้าวต่างๆนะครับได้โพสต์ข้อความกันเป็นจำนวนมากว่าทำไมเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทครัวเรือนละ ยี่สิบ ไร่มีใครได้รับแล้วบ้างซึ่งหลายคนนะครับตอบว่ารัฐบาลถังแตกอยู่ในตอนนี้ให้เผื่อใจไว้ก่อน และบางคนก็ได้บอกด้วยว่ารัฐบาลยังเงียบอยู่บ้างก็ว่าเจ้าหน้าที่ให้ขึ้นทะเบียนรอคำสั่งไว้ก่อนนะครับซึ่งอีกไม่กี่วันนี้นะครับจะมีการประชุมครม.ชุดใหญ่เดี๋ยวเรามารอลุ้นนะครับว่าจะมีการเคาะจ่ายเงินได้ในวันไหนนะครับเดี๋ยวเราก็มาเป็นกำลังใจช่วยกันนะครับขอให้รัฐบาลนะครับรีบเคาะวันจ่ายเงินนะครับให้แก่พ่อพี่น้องเกษตรกรชาวนาของเรานะครับและหากทางช่องของเรานะครับมีข่าวสารความคืบหน้าอย่างไรในเรื่องนี้นะครับกับผมก็จะรีบนำข่าวสารดีๆมาเสนอให้พ่อแม่พี่น้องได้รับฟังโดยทันทีสำหรับวันนี้สวัสดีครับ